สวัสดีครับ ผมจิรสิทธิ์จาก GENO Lighting วันนี้เราได้รับภารกิจมาติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับ รุ่น SL 920 LED 20 วัตต์ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวรับชมวิดีโอการนำเสนอของเราได้นะครับผม
Baby, everything could change in the middle of the night. So if we make it through today, say you stay with me tomorrow. Knowing you can slip away is the hardest pill to swallow. So if we make it through today, say you stay with me tomorrow, tomorrow.
ตอนนี้เราได้ติดตั้งโคมไฟโซลาร์เซลล์รุ่น SL 920 LED 20 วัตต์เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างของโคมไฟตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ผมไม่เป็นสนิมน้ำหนักเบา อายุการใช้งานมากกว่า 20 ปี ตัวแขนของโคมสามารถปรับหมุนได้ซ้ายขวานะครับผม และแผงโซลาร์เซลล์สามารถปรับหมุนได้ 360 องศา เพื่อหันหาทิศแดดที่ถูกต้องนะครับ เราจะนำเสนอโคมไฟสำหรับความส่องสว่างให้ท่านผู้ชมดูในคืนนี้นะครับผม วันนี้เราจะนำเสนอวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
Grab your keys to the apartment, get your things, no, I don't want it. Take what you want.